วันนี้จะคาดหวังได้มากน้อยขนาดไหนกับผลการประชุม GBC กับข้อตกลง 5 ข้อที่มีการวางเอาไว้นะคะอาจารย์คะ
ครับ ความคาดหวังที่มากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องบรรยากาศใหม่ในการพบปะกันนะครับ
ค่ะ
ภายใต้รัฐบาลใหม่นะครับแล้วก็ผู้นำ ของไทยซึ่งจะมีอำนาจเต็ม ในการเจรจาโดยรัฐมนตรีกลาโหมนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศ ตรงนี้ก็อาจจะสะท้อนถึงถ้อยทีถ้อยอาศัยของ ผู้นำกัมพูชาที่ได้แสดงความยินดีกับผู้นำใหม่ของไทยไปแล้วอย่างที่เป็นข่าวนะครับเพราะฉะนั้น ความคาดหวัง ในเบื้องต้นก็คือว่า ลักษณะทีท่าต่างๆนะครับแล้วก็ ความรู้สึกต่างๆก็น่าจะเริ่มคลี่คลายขึ้นนะครับอันนั้นเป็นประเด็นแรกถ้าก้าวแรกสำเร็จก็อาจจะเข้าไปสู่
ค่ะ
กรอบในการพูดคุยกันอยู่ 3-4 เรื่อง
อืม
ได้ ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าทั้งหมดเหล่านี้ก็ยังอยู่บนความคาดหวังว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตัวบุคคลที่จะพบกัน
ค่ะ
ก็ เป็นคณะกรรมการชุดเดิมนะครับคณะ เลขานุการ GBC ที่ประชุมไปแล้วเมื่อ
ค่ะ
2 วันก่อนนะครับก็ยังเป็นกลุ่ม คณะของฝ่ายความมั่นคงทั้งสองฝ่ายชุดเดิมอยู่นะครับเพราะฉะนั้นข้อตกลงอย่างเช่นนี้ในเรื่องการที่จะร่วมมือกันจัดระเบียบชายแดน
อืม
นะครับก็ยังมีข้อจำกัดอยู่เยอะนะครับเรื่องการกู้ทุ่นระเบิดนะครับเรื่องลงไปรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติต่างๆและแน่นอนที่สุดนะครับเรื่องของการชุมนุมประท้วงบริเวณพื้นที่
ค่ะ
2-3 แห่งนะครับอย่างเช่นที่บ้านหนองจานนะครับแล้วก็
ค่ะ
เรื่องของสุดท้ายแล้วก็ ด่านซึ่งก็ยังไม่ได้อยู่ในบริบทของการพูดคุยกันทั้งหมดนะครับแต่ว่าก็ต้องดูบรรยากาศโดยรวมนะครับซึ่งถ้าบรรยากาศดีรายละเอียดต่างๆก็อาจจะเริ่มมีมากขึ้นได้ครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ทีนี้ก็มีมุมมองเหมือนกันว่าถึงพลเอกณัฐพลจะเป็นตอนนี้อาจจะต้องมองว่าเป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอย่างเต็มขั้นแล้วแหละคือเป็นคนเดิมที่เคยแก้ปัญหามาน่าจะมีในเรื่องของการความต่อเนื่องในการแก้ไขปัญหาและได้รับมอบนโยบายไปแล้วถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาแต่ทีนี้ถ้ายังคงเป็นคนเดิมอยู่เราจะคาดหวังกับวิธีการที่มันจะเปลี่ยนไปได้มากน้อยแค่ไหนในการรับมือกับปัญหาความสัมพันธ์ไทยกัมพูชานะคะ
ครับก็เป็นความกังวลนะครับของ ประชาชนที่คาดหวังไว้มากนะครับว่า
ค่ะ
การ ทำงานในกรอบของข้าราชการประจำนะครับ
ค่ะ
กรอบของ ฝ่ายความมั่นคงเดิมนะครับอาจจะ ไม่ได้ตอบสนองต่อนะครับการคลี่คลายปัญหาไปสู่สันติภาพอย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาทั้งกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงกลาโหมและก็กระทรวงอื่นๆที่มี
ค่ะ
ข้าราชการประจำขึ้นมา นะครับกำหนดนโยบายแต่ว่าถ้าดูข้าราชการประจำบางส่วนอย่างเช่นเรื่องของเศรษฐกิจก็สามารถกำหนดนโยบายได้ดีขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่การปรับเปลี่ยนของ
ค่ะ อืม
ว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็ฝ่ายกระทรวงการต่างประเทศที่อาจจะต้องเสนอข้อเสนอใหม่ๆ
ค่ะ อืม
ให้กับกัมพูชารวมทั้งเร่งรัดนะครับให้กัมพูชาร่วมมือกับเราอย่างเช่นการกู้ทุ่นระเบิดนี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจำเป็นนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
นานาชาติขณะนี้ส่งสัญญาณชัดขึ้นมากนะครับ
อืม
ว่าต้องการให้กัมพูชาแก้ปัญหาเรื่องนี้ไม่ว่าจะที่สหประชาชาติ
ค่ะ
ที่กลุ่มของสนธิสัญญาออตตาวาแล้วก็ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นญี่ปุ่นสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยส่งสัญญาณโดยตรงไปยังกัมพูชาด้วยซ้ำนะครับ
อืม ค่ะ
ว่าจะต้องเร่งกลับมาจัดการในเรื่องนี้เพราะว่าทางฝั่งผู้บริจาคเงินให้กับกัมพูชามองว่าเป็นปัญหา
ค่ะ
ถ้าเราหยิบยกเรื่องนี้มาผลักดันอย่างจริงจังก็อาจจะสำเร็จได้ครับคุณจิรชตาครับ
ค่ะด้วยแรงกดดันจากทางนานาชาติด้วยหรือเปล่าอาจารย์ทั้งทางฝั่งของที่เกี่ยวข้องกับออตตาวาแล้วทางแรงกดดันของสหรัฐอเมริกาที่ต้องการเร่งเรื่องของการปราบปรามสแกมเมอร์ด้วยหรือเปล่าที่ทำให้ไอ้ข้อตกลงทั้ง2ข้อ1ข้อ1กับข้อ2ที่
อืม
ถูกปัดตกไปตั้งแต่ GBC ณวันที่7สิงหาคมได้กลับมาบรรจุในรอบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะอาจารย์
ใช่ครับครับคุณพิมพิมลครับคุณจิรชตาครับแรงกดดันจากนานาชาตินะครับรวมทั้งอาเซียนนะครับคณะผู้สังเกตการณ์เนี่ย
ค่ะ
มีผลดีค่อนข้างมาก
อืม
ในช่วงท้ายๆของรัฐบาลที่แล้วนะครับจะเห็นชัดเจนว่ากัมพูชาได้ชะลอการดำเนินการหลายอย่างนะครับรวมทั้งจริงๆ
ค่ะ
เรื่องของการฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับในเรื่องของข้อพิพาทต่างๆก็ช้าลงหรือว่ายังไม่ชัดเจนด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรา
อืม
ใช้โอกาสตรงนี้เสนอทางเลือกใหม่ๆอย่างเช่นการจัดพื้นที่
ค่ะ
ช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยเราเคยเสนอ พื้นที่เหล่านี้ในเมียนมามาแล้วแล้วก็เริ่มทำไปบ้างแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราสามารถเปิดพื้นที่ตรงนี้กับกัมพูชาได้เราก็สามารถเอาคนที่จะต้องอพยพกลับเข้าไป สู่กัมพูชาไปพักรอที่ ค่ายผู้อพยพในฝั่งกัมพูชานะครับโดยมีการช่วยเหลือจากฝั่งไทยและนานาชาติตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใหม่นะครับ
อืม
อืม
ถ้าทำได้ก็จะคลี่คลายปัญหาเฉพาะหน้าได้ครับเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องสร้างรั้ว
ค่ะ ค่ะ
มากนักนะครับแล้วก็จัดระเบียบชายแดนให้ดีขึ้นโดยใช้การลาดตระเวนแล้วก็การทำรั้วกึ่งถาวรหรือว่าทำรั้วสมัยใหม่ที่อาจจะไม่ต้องลงทุนมากนักตลอดแนวก็ได้ครับ
อืม ค่ะ
ค่ะคือเสนอทางออกใหม่ให้ผู้อพยพอยู่ฝั่งกัมพูชาไม่รุกล้ำเข้ามาในฝั่งไทยพื้นที่ฝั่งไทยก็ยังปิดกั้นไม่ให้เข้ามาแบบนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ต้องตกลงกันให้ดีนะครับในการ
ค่ะ
ค่ะ
ปฏิบัติของคณะกรรมการ GBC นะครับซึ่งมีหน้าที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ
อยู่บน ว่าจะจัดระเบียบชายแดนใหม่อย่างไร
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สามารถที่จะ
คือ
ตัดสินใจได้นะครับในช่วงไม่กี่วันที่จะมาถึงนี้ครับ
อ๋อคือไม่ใช่ในเวที GBC วันนี้แต่ว่าเป็นช่วง นับจากนี้ไปใช่ไหมคะข้อเสนอแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับก็แต่ว่าจะต้องได้รับ
ค่ะ
การอนุมัติในหลักการจากที่ประชุม GBC ซึ่งจะครอบคลุมทุกเรื่องนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะสามารถที่จะ ทำให้เรื่องเหล่านี้เข้าไปสู่กลไกปกติขณะนี้การประชุม ที่เราเห็นส่วนใหญ่จะเป็นการประชุมวิสามัญนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นกลไกไม่ปกติอยู่หลายอย่างนะครับก็จำเป็นต้องปรับ
ค่ะ
ให้ปกติขึ้นแล้วก็เป็นหนึ่งใน
อืม
เรื่องที่อยู่ในจดหมายแสดงความยินดีของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาต่อไทยนะครับว่าเขาต้องการปรับความสัมพันธ์ใน
ค่ะ อืม
ทุกรูปแบบให้ปกติขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเอามาเป็นนะครับแนวทางในการกำหนดนโยบายได้นะครับว่าการ
อืม
ค่ะ
คืนปรับความสัมพันธ์ระดับทางการทูตด้วยทางการทหารและความมั่นคงด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องตามแนวชายแดนซึ่งขณะนี้
ค่ะ อืม
ก็เริ่มมีการเรียกร้อง จากประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามีผล
ค่ะ
อืม
กระทบทางด้านการค้า
อืม
ในการดำรงชีวิตอยู่ค่อนข้างมากครับ
ค่ะโอกาสนี้มันควรจะต้องหยิบยกเรื่องของการเปิดด่านสู่ความภาวะปกติขึ้นมาได้แล้วหรือยังอาจารย์เพราะว่าคนที่ได้รับผลกระทบเขาก็หนักหนาสาหัสจริงๆนะคะ
ครับจริงๆก็ยังเร็วไปในหลายพื้นที่ที่ยังมี กำลังอยู่ค่อนข้างมากแล้วก็
อืมค่ะ
ยังมีการลาดตระเวนในลักษณะที่หมิ่นเหม่แต่ว่าถ้าบางพื้นที่เราเห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่บริหารจัดการเรื่องการลุกล้ำได้นะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ตกลงกันเรื่องการส่งกลับ ได้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าการกำหนด เส้นปฏิบัติการให้ชัดเจนขึ้นกว่านี้ได้
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเริ่มคืน
อืม
การ ระบบการข้ามพรมแดน หรือว่าการเปิดด่านให้เป็นปกติขึ้นรวมทั้งการทยอยเปิดรับแรงงานกัมพูชากลับเข้ามานะครับ
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็จัดระเบียบใหม่
อืม
รวมทั้งเรื่องของสวัสดิการเรื่องของ สถานะที่อยู่ซึ่งคนไทยเป็นกังวลมากก็จริงนะครับ
ค่ะ
แต่ก็เราก็ต้องอาศัยความ แรงงานจากกัมพูชาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้าจัดระเบียบตอนนี้ในที่ประชุม JBC เลยนะครับแล้วก็วางไว้เป็น
อืม
นโยบายเพื่อที่จะมีชุดทำงาน
ค่ะ
ติดตามในเรื่องนี้ภายใน 3-4 เดือน ของรัฐบาลก็น่าจะเห็นผลมากขึ้นครับ
อ๋อ
ค่ะ
เมื่อสักครู่อาจารย์พูดไปถึงรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยค่ะที่บอกว่าก็คือพื้นฐานเดิมก็มาจากข้าราชการด้วยถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาท่านก็ได้ว่าที่นะคะท่านก็ได้วนเวียนอยู่ในหลายๆรัฐบาลคือได้เข้าร่วมทำงานด้วยค่ะท่านพอจะมองเห็นแนวทางของว่าที่รัฐมนตรีต่างประเทศท่านใหม่ในเรื่องเหล่านี้แล้วหรือยังมีความหวังมากน้อยขนาดไหนคะ
ครับครับก็ ถือว่าเป็นมืออาชีพนะครับและประสบความสำเร็จในเวทีพหุภาคีเป็นส่วนใหญ่นะครับที่สหประชาชาติก็ดีที่อาเซียนก็ดีและขณะนี้
ค่ะ
อาเซียนก็มีปัญหาค่อนข้างมากแต่ขณะนี้ก็คลี่คลายไปแล้วด้วยชุดสังเกตการณ์ชั่วคราวซึ่งจะต้องทำให้ชัดเจนและถาวรโดยเป็นประโยชน์กับไทยมากขึ้นอันนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับในแง่ของ
ค่ะ
ว่าที่รัฐมนตรีต่างประเทศแต่ถ้าจะยกระดับความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาแล้วลงรายละเอียดเฉพาะอาจจะต้องอาศัยนะครับ บทบาทของนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ
ค่ะ
รัฐมนตรีต่างประเทศอาจจะไม่เพียงพอเพราะว่าทางฝ่ายกัมพูชากำหนดให้นายกรัฐมนตรีของเขามาดำเนินการในเรื่องนี้โดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีต่างประเทศของไทยก็อาจจะต้อง
อืม ค่ะ
เปลี่ยนบทบาทเป็นผู้กำหนดนโยบายที่ชัดเจนขึ้น
ค่ะ
ไม่ใช่ฝ่ายปฏิบัติหรือว่าพึ่งพาเวทีพหุภาคีแบบเดิม
อืม ค่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่อาจจะต้องมีการปรับตัวในช่วงสั้นๆแล้วก็ยังไม่เห็นบทบาทนี้นะครับของว่าที่รัฐมนตรีต่างประเทศแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาในเวทีอื่นๆก็ถือว่าประสบความสำเร็จแต่นี่เป็นเวทีเฉพาะกับกัมพูชานะครับและอาจจะต้องอาศัย
ค่ะ
การสนับสนุนจากนายกรัฐมนตรีโดยตรงครับ